ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องAumAun Channel และวันนี้นะคะอ้ำจะมาบอกวิธีการจัดตารางเรียนของเรานะคะ ว่าจัดยังไงนะคะ วิชาไหนบ้างนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้เป็นช่วงของการลงทะเบียนพอดีเลยนะคะ ก็เลยมาทำคลิปนี้นะคะเผื่อหลาย ๆ คนจะไม่รู้นะคะ แล้วก็มันมีคลิปของทางมหาลัยด้วยนะคะ ของสภานิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ ที่เขาทำออกมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างด้วยนะคะ ตารางเรียนตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมกับตารางเรียนของมหาลัยจะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างของมัธยมอย่างนี้เขาก็จะมีเรียนทั้งวันเลย แล้วก็จะเป็นทางโรงเรียนนะคะ ที่เขาจัดมาให้นะคะ แต่ส่วนของมหาลัยเราต้องจัดเองนะคะ จัดเองทั้งหมดเลยว่าเราจะเรียนอะไรบ้างเวลาไหนนะคะ อย่างภาคเรียนที่1นะคะเขาก็จะ ลงวิชาพื้นฐานมาให้เรานะคะ ลงให้เลยนะคะ แล้วเราก็ไปลงของ วิชามนะคะ วิชาศึกษาทั่วไปรหัสที่ขึ้นต้นด้วย 001 นะคะ แต่ตอนภาคเรียนที่1อ้ำไม่ได้ทำนะคะ ก็เลยมาทำภาคเรียนที่2เรามาลงเรียนหมดเลย แล้วก็อีกอย่างนะคะ สาขาอ้ำนะคะ อาจารย์เขาส่งว่าเราต้องเรียนอันไหนบ้างนะคะ มาให้ มีทั้งหมดประมาณ 6 วิชานะคะ เราก็เลือกว่าเราจะเรียนกลุ่มไหนเซกไหนก็แล้วไปค่ะ เขาแค่ลงมาให้ว่า เราต้องเรียนวิชาอะไรบ้างลำดับแรกนะคะ เราต้องไปดูก่อนว่า ในภาคเรียนนี้นะคะ เราเรียนอะไรบ้างนะคะ สามารถลงอะไรได้บ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็ไปที่ Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่า REGNU นะคะ แล้วก็จะเป็นอันแรกเลยค่ะ ของมหาวิทยาลัยนะคะ กดเข้าไปค่ะ แล้วก็ไปที่หน้าเริ่มต้น แล้วก็ไปเข้าสู่ระบบนะคะ ใส่รหัสนิสิต แล้วก็รหัสผ่านนะคะ ทีนี้เราก็จะไปดูว่าในภาคเรียนนี้นะคะ เราสามารถลงอะไรได้บ้างนะคะ เข้าไปที่เมนูซ้ายมือนะคะ ไปที่แสดงหลักสูตรนะคะ ไอ้ที่เป็นตัวสีน้ำเงินนี่คือเราสามารถลงได้นะคะ ถ้าเป็นตัวสีเทานี่คือเราลงไม่ได้ มันก็จะมีวิชาประมาณนี้ วิธีจัดตารางเรียนนะคะ เราก็จะดูจาก วิชาพื้นฐานก่อนนะคะว่าเพราะมันเป็นวิชาหลักที่ว่าเราต้องเรียนนะคะ ของสาขานะคะ แล้วก็รู้ว่ามันจะไม่ไปตรงกับวิชามอนะคะ ที่ขึ้นต้นด้วย 001 นะคะเนี่ย วิชาพื้นฐานนะคะ มี 3 วิชานะคะ ที่เราต้องเรียนนะคะ ก็จะมี การจัดการวัตถุดิบและห่วงโซ่อุปทาน คณิตและการประยุกต์ แล้วก็วิชาที่3ก็คือหลักเคมี นี่คือวิชาหลักๆนะคะ ที่เราต้องเรียน ทีนี้เราก็ไปแอดที่ว่าเราสามารถจัดตารางเรียนได้นะคะ อย่างครูอ้ำนะคะ จะใช้ Canva นะคะ นี่เป็นตารางที่ อ้ำจัดไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่อ้ำจะมาสอนใหม่นะคะ ส่วนใหญ่นะคะ เวลาเรียนที่นี่ก็จะเริ่มจาก8 โมงจนถึง8 โมง 50 คาบละ 50 นาทีนะคะ เราก็จะเรียงเลยว่า เรียงไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 8 โมง 50 นะคะ เรียงไปเรื่อยๆค่ะ จนถึง 17:50 นะคะ เมื่อตั้งเวลาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปดู ว่าแต่ละวิชาเรียนเวลาไหนวันไหนนะคะ การจะไปเช็คนะคะ เราก็ต้องดูว่ารหัสวิชานะวิชารหัสอะไรนะคะ อย่างอันนี้ 108102 นะคะ เราก็จะไปดู เราเขียนออกใหม่นะคะ เราก็เปิดแท็บใหม่เลยค่ะ เป็น REG เหมือนกันนะคะ แล้วก็กดเหมือนตอนแรกเลยค่ะ แต่คราวนี้จะเป็นแบบไม่เข้าสู่ระบบนะคะ จะเป็นกดตรงเมนูซ้ายนะคะ เป็นวิชาที่เปิดสอนนะคะ แล้วก็มันจะมีบอกอยู่นะคะ อย่างขั้นตอนที่ 4 ปี 2566 ภาคเรียนที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นภาคเรียนที่ 2 นะคะ เราก็ใส่ แล้วก็ขั้นตอนที่ 5 เราก็ใส่รหัสวิชานั้นไปนะคะ แล้วก็กดค้นหาค่ะ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นมาอย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็กดเข้าไปในเลขนะคะ เอามีสำรองวิชาเรานะคะ การที่เราจะลงอะไรนะคะ เราต้องดูว่าวิชานั้นนะคะสำรองให้สาขาเราหรือเปล่านะคะ อย่างนี้สำรองให้นะคะ เป็นชั้นปีที่ 1 ค่ะ แล้วก็ดูว่าวันศุกร์ เวลา 10 โมง 10 โมงถึง 11:50 แล้วก็ใส่ไปก่อน แล้วก็ ในช่องนะคะ เราก็จะใส่รหัสวิชานะคะ รหัสวิชาก็เป็น 108102 แล้วก็ใส่ชื่อวิชานะคะ เราใส่เป็นตัวย่อพอนะคะ เพราะชื่อวิชามันยาว ใส่เป็น จัดการวัตถุดิบก็ได้ ขนาดตัวอักษรกับรูปแบบตัวอักษรก็เราก็มาปรับใส่ที่หลังก็ได้นะคะ แล้วก็มาใส่ว่า อยู่อาคารเรียนที่ไหนนะคะ มาใส่ว่าเรียนที่ไหน ก็จะเป็น ตึก AG ก็คือตึกคณะนะคะ แล้วก็เลขห้อง 2109 ถ้ามีกลุ่มเรียนก็ใส่กลุ่มเรียนไปด้วยก็ได้ค่ะ อย่างในนี้เป็นกลุ่มหนึ่งเราก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ แต่ใส่ไว้ก็ได้ เป็นกลุ่มหนึ่ง เราก็จะมาปรับตัวอักษร ได้แล้ววิชาหนึ่งมีเรียนวันเดียวคือวันศุกร์เวลานี้นะคะ ต่อไปก็วิชาต่อไป ก็มาดูแท็บหนึ่งที่เราเปิดไว้ คณิตและการประยุกต์น่าจะเป็นแคลวันนี้ 252181 ก็ไปหา กดย้อนนะคะ กดครั้งหนึ่งกดย้อนอีก แล้วก็ใส่รหัสนะคะ 252181 มันก็นี่มีหลายกลุ่ม เราก็ต้องไปดูแต่ละกลุ่มว่ากลุ่มนั้นสำรองวิชาเราหรือเปล่านะคะ อย่างดูกลุ่มแรก ไม่มี เราก็ไป กลุ่มที่2นี่มีสำรองสาขาเรานะคะนี่ ไปดูกลุ่มถัดไปว่ามีของเราไหม กลุ่มนี้ก็มี ไปกลุ่มถัดไปอีก กลุ่มนี้ก็มีทีนี้เราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะไปเรียนกลุ่มไหนนะคะ ที่2 3 4นะคะ ที่ลงได้นะคะ สาขาเรา ทีนี้เราก็เลือกว่าเราจะลงสาขาไหน อ้ำจะลงสาขาที่3กลุ่มที่3นะคะ หรือเซกที่3เราก็มาดูว่า เรียนวันไหนบ้างนะคะ ทีนี้เคมีเสร็จแล้ว วิชาพื้นฐานเราก็มีแค่3วิชา ต่อไปเป็นวิชามอ ที่เลขรหัสขึ้นต้นด้วย001นะคะ นี้ไปไว้แท็บหนึ่ง ที่เข้าไว้ตอนแรกนะคะ นี่ก็จะเป็นพวก วิชาศึกษาทั่วไปนะคะ นี่ที่เราเรียนได้เป็นสีน้ำเงินนะคะ อย่างวิชาภาษาอังกฤษ มีวิชาภาษาอังกฤษ มีภาษาลาว แล้วก็มีกลุ่มของ วิชามนุษยศาสตร์นะคะ มี3วิชาเราก็เลือกว่าวิชาไหนที่ว่าเราชอบก่อน เราคิดว่าเอ้ย อันนี้น่าสนใจดี เราก็กดไปดูก่อน แล้วเราก็มาดูว่าวิชาอื่นเราสามารถลงได้อีกไหม ถ้ามันไม่ชนกัน นี่กลุ่มวิชาสังคม เราจะลงไหม แล้วก็กลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์และคณิต มีวิชาเดียวที่ลงได้ โอเค อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งนะที่ว่า ภาคเรียนนี้เราสามารถลง หมวดวิชาศึกษาทั่วไปได้กี่วิชานะคะ แล้วก็จะไปที่แผนการเรียนนะคะ นี่ เห็นไหม ชั้นปีที่1 ภาคการศึกษาที่1นะ อันนี้ผ่านไปแล้ว เราลงเสร็จไปแล้ว เราก็จะมาภาคเรียนที่2 เห็นไหม มี3วิชาที่ว่าเราต้องลงนะคะ วิชา พื้นฐาน ของสาขา มี3วิชาเราลงไปแล้ว เราดูไปแล้ว ทีนี้เราก็จะไปดูหมวดวิชาศึกษาทั่วไป ลงได้ 1 2 3 4 5 6 ลงได้6วิชา ความจริงมันลงไม่ได้หมดหรอก6วิชา เพราะว่าบางทีมันอาจจะชนกันแต่ละวิชา เราต้องดูดีๆ โอเค ลงได้6วิชาเราก็ไปดูกลับไปที่โครงสร้างหลักสูตร โอเค ดูซิว่าหมดยัง หมดแล้ว อันนี้เป็นวิชาพื้นฐาน โอเค ก็หมดแล้ว ทีนี้ก็เสร็จแล้ว ทีนี้เราจะตกแต่งยังไงก็ได้ ลำดับกลุ่มกับอะไรนี่ แล้วก็ไปดูสถานการณ์นะคะ ว่าเราจะลงทันไหม เปิดลงทะเบียนวันที่ 14 พฤศจิกายน เราต้องไปเรียงลำดับว่าเราจะลงอันไหนก่อน มันสำคัญมากอย่างวิชามอนี่คือเขาจะแย่งกันเยอะมาก เพราะว่ามันเหมือนทั้งมหาลัยเนาะวิชามอ ส่วนวิชาเหมือนแบบพื้นฐานอย่างเงี้ย เราก็ มันสำรองไว้ให้สาขาเราอยู่แล้วทีนี้ ถ้าเกิดเราอยากได้กลุ่มที่เราต้องการนะเราก็ต้องไปแบบแรกๆเลย พอถึงเวลานั้นมันจะเร่งรีบมากเลย มันจะไม่มีเวลาแบบมาคิดมาเลย คือเราต้องรีบลง เพราะว่ากลัวไอ้กลุ่มที่เราอยากเรียนมัน ที่มันเต็มนะคะ อันนี้คือเป็นที่อ้ำตกแต่งแล้วนี่ไง ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ไปดูหน้างานอีกทีนึงว่าเราจะลงทันเขาไหม เป็นไงบ้างคะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับการบอกวิธีการจัดตารางเรียนนะคะ ว่าจัดยังไง ดูยังไงว่าเราต้องเรียนวิชาไหนบ้างนะคะ อย่างสาขาอ้ำนะคะ เขาก็อาจารย์เขาก็จะส่งว่าเราต้องลงวิชาอะไรบ้างนะคะ และถ้าเราอยากจะลงเสริมในวิชาอะไร ที่ว่ามันไม่ชนกับวิชาอื่นเราก็ลงได้นะคะ อย่างภาษาลาว คลิปต่อไปจะเป็นคลิปที่ต่อจากนี้นะคะ จะเป็นคลิปที่อ้ำลงทะเบียนเรียนนะคะ วันที่ 14 พฤศจิกายนว่าลงยังไงกดตรงไหนบ้าง ลงยังไงบ้างนะคะ อ้ำมีประสบการณ์มาแล้วจากภาคเรียนที่1นะคะ ภาคเรียนที่2ก็น่าจะชำนาญในระดับหนึ่ง โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ อาจจะพูดแบบไม่รู้เรื่องหน่อยเร็วๆหน่อยนะคะ ถ้ามีอะไรอยากให้แก้ไขนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็รวมถึงว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย